สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง ก็ขอประกาศเชิญชวนท่านสมาชิกทุกคนทุกท่านสนับสนุนช่องด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของช่องนะคะ รายเดือนแค่ 20 บาทเนาะแล้วก็มีโปรโมชั่นหลายๆโปรโมชั่นสามารถอ่านรายละเอียดได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการเปิดดวงชะตาจูนพลังงานของ ท่านสมาชิกกับไพ่ของแม่หมอเข้าด้วยกันนะคะก็ขอบคุณสำหรับท่านสมาชิกที่สนับสนุนช่องมาแล้วนะ คลิปวันนี้คลิปนี้เราจะมาในหัวข้อ topic ที่ว่า คนรักเก่า เขาอยากเล่าอะไรให้คุณฟังตอนนี้เวลานี้ คนรักเก่าแฟนเก่าสามีเก่านะคะ เขาอยากเล่าอะไรคุณฟังตอนนี้เวลานี้ กับความสัมพันธ์ที่เขาเลือกกับคนที่เขาเลือกนะ เราก็มาส่องชีวิตเขาอีกแล้ว ตรวจสอบลัคนาราศีของคุณและเขาเรา 2-3 คนนะคะ มูลราศีมีนราศีกรกฎ ไฟธาตุไฟเมษสิธนู มาราศีเมษราศีพิจิก จูปิเตอร์คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ Scorpio ราศีพิจิกธาตุน้ำ Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ Aquarius ราศีกุมธาตุลมนะ แล้วก็ Sun คนที่เกิดในวันอาทิตย์ธาตุไฟตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี 14 8 19 23 11 17 13 และ 18 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พลังงานของคุณตอนนี้เวลานี้เป็นอย่างไรนะ ชีวิตของคุณเป็นอย่างไรเราจะได้ ให้ไพ่ช่วยแนะนำนะคะ ถ้าหากเจอปัญหาอะไรนะคะ พลังงานตัวตนของคนที่มาเจอคลิปนี้ ชีวิตของคุณเป็นอย่างไรนะตอนนี้เวลานี้ Nine of Cups <clears throat> พลังงานของคุณตัวตนของคุณนะคะภายใต้สำรับเป็น Nine of Cups อะนะคุณก็ใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานนะคะ ร่าเริงแจ่มใสแต่รู้สึกว่าอาจจะมี เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณนะคะต้องตัดสินใจ เกี่ยวกับความสัมพันธ์เนาะ มีตัวเลือกใช่ไหม หรือว่ามีอะไรที่จะต้องเลือก นะคะ มีความสัมพันธ์มีคนที่เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์จะต้องเลือก นะคะก็รู้สึกว่า นะถ้าเป็นคนเก่าแล้วก็คนใหม่ ในใจของคุณ เป็นรักสามเศร้าอีกแหละนะคะ The Hermit คือกำลังศึกษา คบหาดูใจอยู่กับอีกคนนึง ซึ่งเป็นความสุขของคุณมากๆแต่อีกคนนึงคือครอบครัว นะคุณอาจจะเหมือนกับอยู่กับครอบครัวตัวจริงของคุณแต่คุณมีปัญหากับครอบครัวตัวจริงของคุณนะคะ แล้วคุณไปเจอคนคนหนึ่งที่รู้สึกถูกอกถูกใจ ก็เลยอยากจะเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนจากครอบครัวตัวจริงมาเป็นคนที่ถูกอกถูกใจจะดีไหมเนาะอารมณ์นี้เพราะว่ารู้สึกว่า ครอบครัวตัวจริงที่เป็นอยู่เนี่ย ไม่ได้เติมเต็มความสุขให้กับคุณเลยนะคะเมื่อมาเจอคนใหม่ที่ถูกใจกว่านะคะมันใช่กว่า และน่าที่จะมีความสุขมากกว่าด้วยนะแต่ความสัมพันธ์เก่าครอบครัวเก่าเนี่ยเขาก็อยู่กับเรามาตั้งนาน นะแต่มันไม่มีความสุขไงนะมันเบื่อมันเซ็งมันเหงามันหงอย นะคะหรือว่าคนที่เหมือนเป็นครอบครัวก็ได้นะบางคนท่านคือมีแฟนเก่านะคะที่คบกันมาตั้งนานรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่แบบมันมาเติมเต็มความรู้สึกของกันและกันเลย หรือว่ามีในเรื่องของการ support ดูแลกันเฉยๆก็ได้ นะเหมือนแยกกันไปเหมือนแยกทางกันอยู่แล้วอะนะแต่มีความเป็นครอบครัวมีความรับผิดชอบร่วมกัน แต่คิดอยากที่จะเริ่มต้น สร้างครอบครัวใหม่กับคนใหม่ ที่ถูกอกถูกใจกว่าอารมณ์เนี้ยนะคือจะต้องเลือกเนาะ นะคะ สวยหล่อเลือกได้แล้วคุณ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า กับ คนเก่าความสัมพันธ์เก่าคนรักเก่านะคะ ถ้าเขาไปเลือกความสัมพันธ์ใหม่อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะ บางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวชีวิตของคุณก็ได้นะคะอาจจะไม่ใช่เขาก็ได้ คนรักเก่าความสัมพันธ์เก่า เขา กับคนที่เขาเลือกกับความสัมพันธ์ที่เขาเลือกจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันแรนดอม Knight of Wands ก็ยังมีความที่แบบ มันจะต้องเหมือน ควบคุม สถานการณ์เดินไปข้างหน้าด้วยความรู้สึก รักชอบหลงไหลสนใจ The Lover เนี่ยมันเป็นพลังงานเหมือนการที่ตัวของ เขา ไปรักไปชอบนะไปดึงความสัมพันธ์ ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแต่กลับมีความรู้สึกว่า เขาไม่กล้าเลือกอะนะคะ ไม่กล้าเลือกความสัมพันธ์ใหม่เพราะว่ายังรู้สึกเกรงอกเกรงใจความสัมพันธ์เก่าอยู่ก็ได้ นะคะ ซึ่งสถานการณ์เนี้ย เขาพยายามที่จะเหมือนกับ The Star เนี่ยนะคะ พยายามที่จะมีการ ปรับเปลี่ยนปรับความรู้สึกความคิดของเขา ว่า คนที่เขารักคนที่เขาชอบนะสเปคของเขาเป้าหมายของเขาก็คือการ ได้เลือกคนนั้นมาเป็นภรรยามาเป็นสามีมาเป็นคนในครอบครัว นะที่จะช่วยกันแบบอยู่ด้วยกันไป ยันแก่ยันเฒ่าอะไรเงี้ยสร้างฐานะสร้างครอบครัวไปด้วยกัน แล้วความสัมพันธ์นั้นที่เขากำลังศึกษาคบหาดูใจนั้น ก็มีทั้งคุณ และเขาด้วย หรือว่าเหตุการณ์นี้อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณก็ได้นะคะ และเป็นพลังงานของการที่เมื่อมีการคบหาศึกษาดูใจกัน กับความสัมพันธ์ ทางไกลรู้สึกว่าหันหลังให้ตัวจริงเนาะ รู้สึกว่าหันหลังให้กับความสัมพันธ์เก่าก่อนที่มีอยู่ แม้จะ เป็นคนที่แบบเหมือน วางตำแหน่งไว้ให้เป็นตัวจริงนะเป็นภรรยาตัวจริงเป็น คู่รักตัวจริงแล้วนะแต่คนที่คบที่คุยอยู่ทางไกลเนี่ยกลับรู้สึกดีกว่า นะคะรู้สึกชอบกว่ารู้สึกมีความสุขกว่านะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะคะเขามีการเปรียบเทียบ คนสองคน ว่าคนหนึ่งนะเป็นความสัมพันธ์เก่า แต่ไม่ได้เติมเต็ม ความสุขให้กับเขาเลยส่วนคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทีหลังเนี่ยกลับเป็นความรู้สึกดีมีความสุขนะคะ ขอดูซิว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคนใหม่ที่เข้ามาหน่อยนะคะ10ถ้วยเลยเหรอ คนใหม่คือคนที่เขา พยายามที่จะ ศึกษาเรียนรู้นะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจ ทำความรู้จัก อะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวของคนใหม่ที่กำลังจะเข้ามา ความรู้สึกของเขาคือแบบ เขาหลงไหล ชอบคนคนนี้มากๆเลย แต่มีความเกรงอกเกรงใจ คนเก่าอยู่ เพราะว่าคนเก่าเนี่ยก็คบคุยกันมาตั้งนานหรือว่าอยู่ด้วยกันมาตั้งนานนะครั้นจะทิ้งไป รักคนใหม่จะทิ้งไปเริ่มต้นใหม่เนี่ย เดี๋ยวดูก่อนหน้า เผื่อคนใหม่มีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่า ไม่น่าเลือกอะไรเงี้ยนะคะดูเขาเหมือนกับว่ามีความเสียดายความสัมพันธ์เก่าคนเก่าอยู่นะคะไม่กล้าที่จะทิ้งไปเลยสักทีเดียวแต่คนใหม่ก็ถูกอกถูกใจซะเหลือเกิน เขาชอบ คนไหนมากกว่ากันนะคะ ระหว่างคนใหม่กับคนเก่า The Strength คนใหม่ที่เขาเจอเขามีความรู้สึกว่า มีความอบอุ่น อ่อนโยน มีความเข้าอกเข้าใจเขา แม้จะอยู่ไกลกันแต่เขาสัมผัสรับรู้ได้ว่าคนใหม่ มีในเรื่องของความ สามารถที่จะอดทนได้อะ อดทนต่อ ความห่างเหิน อดทนต่อความเมินเฉยของเขาอดทนต่อความนิ่งเฉยดูเป็นคนดี ดูเป็นคนที่รักความสันโดษ ดูเป็นคนที่แบบมีฌานมีในเรื่องของ การรับแบกรับความรู้สึกหนักๆได้อะนะซึ่งตัวของเขาเนี่ยคือไม่ค่อยที่จะ เหมือน เอาอกเอาใจเท่าไหร่นะหรือว่าไม่ค่อยพูดคุยด้วยเท่าไหร่ นะแต่ส่วน ความสัมพันธ์เก่าก็คือแบบคืออยู่ด้วยกันมันคือมันไม่เห็นอะไรอ่ะ มันเห็นแต่ว่า <laughs> เมื่อไหร่จะหมดเวรหมดกรรมจากกันสักที ในความรู้สึกของเขานะคะกับคนที่ เขารู้สึกอะนะคะเขามีความรู้สึกดีมีความรู้สึกแบบ อยากจะเจอคนใหม่ อยากจะ จริงจังกับคนใหม่มากกว่านะซึ่งคนใหม่อยู่ไกลจากเขามากแต่มันมีความรู้สึกที่สิบดาบ กลัวว่า จะมีปัญหากันทีหลัง หรือว่าถ้าแบบ มาเป็นครอบครัวกันแล้ว มาแต่งงานอยู่ด้วยกันแล้ว เดี๋ยวมีปัญหากันทีหลังอีก แล้วเขาจะเหลือใครทีนี้อารมณ์นี้เลยนะคะก็เลยเหมือนกับว่ามีความไม่กล้าขอดูคนที่อยู่ทางไกลคนใหม่ให้ชัดๆกว่านี้หน่อยว่าถ้าหากตกลงปรงใจ เลือก ที่จะสานสัมพันธ์ ที่จะแต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตคู่เนี่ยจะต้องไม่มีปัญหาอะไรกันใช่ไหมสุดท้ายแล้วจะอยู่ด้วยกันไปตลอดหรือว่าให้อภัยกันใช่ไหมนะคะ เหมือนเขาทดสอบ ความสัมพันธ์กับคนใหม่ถ้าคุณเป็นคนใหม่ที่อยู่ไกลจากเขาเนี่ย เขาอยากจะทดสอบดูว่า ตัวของคุณ มีความอดทนต่อการกระทำของเขามากแค่ไหนรอเขาได้นานแค่ไหนยังมีใจรักเขาชอบเขาสนใจเขามากแค่ไหนส่วนคนที่อยู่ แน่นอน เขาเหมือนจะตัดจบนะเพียงแค่คนใหม่ ดีกว่าคนที่เขาอยู่ด้วยนะตอนนี้เวลานี้เขาสามารถที่จะ ตัดชุบได้ทันทีเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ความรักเก่าความสัมพันธ์เก่าคนคบคนคุยเก่าเขาอยากจะเล่าเรื่องอะไรให้คุณฟังกับความสัมพันธ์ที่เขาอยู่ด้วยนะตอนนี้เวลานี้ เจ็ดดาบ Queen of Swords เจ็ดดาบมีการทำอะไรที่มันลับหลังนะแอบทำอะไรที่มันลับหลัง ไม่เปิดเผยไม่ชอบมาพากลแล้วก็ทำโดยที่แบบว่า จะมาบอกทีหลังอะอารมณ์เนี้ยคือฉันแอบทำอยู่นะฉันแอบ คุยอยู่แอบคบอยู่แอบส่องดูนะคะแต่ฉันก็ไม่กล้าที่จะบอกความจริง นะประมาณนี้เหมือนเขาแอบทำอะไรลับหลัง คุณอยู่ หรือว่าอาจจะมีใครบางคน ระหว่างเขากับความสัมพันธ์ที่เขาเลือกนี่แหละ แอบปกปิดปิดบังอะไรกันอยู่นะซึ่ง มีใครคนใดคนหนึ่งที่คิด นอกใจ คิดอยากจะไปจากความสัมพันธ์นี้แล้วเพราะว่ารู้สึกว่า ไม่มีความสุขแล้วนะคะ และไปเริ่มต้นใหม่ นะ หรือว่าเจอคนใหม่แล้วแต่ยังไม่บอก คนที่อยู่ด้วยณตอนนี้เวลานี้ นะคืออยู่กันไปเฉยๆอยู่กันไปเรื่อยๆ อยู่กันไปแบบคือยังไม่บอกหรอกนะคะแต่ก็ยังมีการช่วยเหลือมีการ support ดูแลกันและกันอยู่นะคะ ยังไม่บอกยังไม่ถึงเวลา และ คนเก่าความสัมพันธ์เก่าคนคุยเก่าเขาอยากเล่าอะไรอีก เขาบอกว่าเขามีความสุขมากๆกับความสัมพันธ์ หนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของเขา เป็นความสุขของเขาที่เข้ามาเติมเต็มแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ย คนนี้แหละใช่เลยคนนี้แหละถูกใจเลยแต่ ตอนนี้ตัวของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจน ไม่สามารถที่จะเลือกคนคนนั้นได้ ไม่สามารถที่จะไปจากความสัมพันธ์ที่มีอยู่ตอนนี้ได้ กำลังดูอยู่ไม่มั่นใจอ่ะครั้นจะทิ้งความสัมพันธ์แม้ความสัมพันธ์นี้ไม่มีความสุขนะ แต่ ยังมีความรู้สึกว่า ก็ยังอยู่ได้นะก็ยังไม่เหงาไง ก็ยังพอที่แบบไปวัดไปวาได้อะไรเงี้ยคือไม่ได้อยู่คนเดียวคนคนนี้ไม่ต้องการที่จะ ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวต้องการคู่ต้องการคนรักนะต้องการคนอยู่เคียงข้างแม้คนที่เขาอยู่ด้วยนะตอนนี้เวลานี้ไม่ได้มีความสุขไม่ได้เติมเต็มความสุขให้กับเขาแต่เขาก็ต้องทนอยู่นะคะดูซีดาบเนี่ยกระดิกเนื้อกระดิกตัวไปไหนไม่ได้เลย แล้วก็ จำใจอ่ะอยู่เพราะความจำใจและจำยอมนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ คนคนนี้เขาอาจจะอยู่กับคนของเขาภรรยาของเขาสามีของเขาแฟนของเขา นะที่เป็นครอบครัว ส่วนคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ เหมือนเพิ่งเข้ามาทีหลังแล้วถูกอกถูกใจเขานะคะ และคนเก่าความสัมพันธ์เก่า เขาอยากจะเล่าอะไรให้ฟัง เขาบอกว่าสักวันหนึ่งเนี่ย เขาต้องตัดสินใจเด็ดขาด เพื่อที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในการที่ฉันเริ่มต้นใหม่ เขาจะต้อง ตัดอะไรที่มันทำให้ตัวของเขา ไม่มีความสุขไม่มีความเจริญ เขาจะเลือก คนที่ทำให้ชีวิตของเขา ประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน เป็นคนที่มาช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อกูล ในเรื่องของการเงินและการงานและอยู่เคียงข้างเขา ไปจนถึงอนาคตข้างหน้าไปตลอดชีวิตจะต้องช่วยกัน ร่วมกันสร้างนะทุกสิ่งทุกอย่างทรัพย์สมบัติเงินทองเข้าของ นะจะต้องเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการงาน เก่งในเรื่องของ ความรู้ความสามารถฉลาด อยู่เคียงข้างเขาได้ คือเขาต้องการคนคนนั้น เข้ามาในชีวิตของเขา นะคะ แล้วถ้าคนคนนั้นไม่สามารถที่จะทำแบบนี้ได้ เขาก็ต้องยุติความสัมพันธ์กับคนคนนั้นไป นะคะแล้วคนที่เขาอยู่ณตอนนี้เวลานี้เป็นยังไง สี่เหรียญ ยังกอดเก็บอยู่นะคะยังรู้สึกว่า ปล่อยไปไม่ได้ เพราะว่าอาจจะมีในเรื่องของธุรกิจการงานการลงทุนหรือว่ายังมีความรักความผูกพันกันอยู่ยังมีการหยิบยื่นช่วยเหลือ support ดูแลกันอยู่นะคะก็เลยทำให้ เขากับความสัมพันธ์ที่มีอยู่ณตอนนี้เวลานี้แม้จะ เหมือนพูดคุย ธุระหรือว่ากิจการงานนะเป็นในรูปแบบของการเป็นเพื่อน นะเป็นคนรู้จักอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังมีความที่แบบคือ หลงเหลือในเรื่องของความเชื่อใจกันอยู่นะคะแต่ในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะ ไม่ได้เป็นแบบแสดงออกเหมือนการเป็นคู่รักคนรักอะนะคะเหมือนมีความรับผิดชอบร่วมกันเหมือนมีธุรกิจการงานร่วมกันนะคะกับคนที่เขาอยู่ด้วยนะตอนนี้เวลานี้ และ เขา กับคุณล่ะ เขาเครียดอะ กับคุณเขาคิดถึงเขาผูกพันมากเลย The Devil เนี่ย มันเป็นพลังงานของการที่แบบเหมือนลืมคุณไม่ได้ นะคะ ผูกพันกับคุณมากหลงไหลคุณมากแล้วก็คลั่งไคล้คุณแบบอยากได้อยากเจอนะคะอยากใช้ชีวิตคู่อยากมีคุณอยู่ในชีวิตอยากจะเริ่มต้นนะคะ สานสัมพันธ์กับคุณอยากจะมาเจอหน้าคุณด่วนๆนะตอนนี้เวลานี้ เหมือนคุณนะคะ เป็นมนต์สะกด นะคะสะกดให้เขาแบบคิดถึงคุณตลอดเวลา แต่เขาไม่สามารถทำอะไรคุณได้อะนะไม่สามารถที่จะ สานสัมพันธ์ตรงนี้ได้อะคุณเป็น The High Priestess อะคุณเป็นคนที่มาทีหลังหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในใจเขาตลอดเวลาทำให้เขาลุ่มหลงคลั่งไคล้ ตลอดเวลานะคะอยากได้คุณอยากเจอคุณ ยังเก็บคุณไว้อยู่ในมืออยู่ในใจอยู่นะคะแล้วก็ลืมไม่ได้ แต่ความสัมพันธ์ที่อยู่ตอนนี้เวลานี้ก็คือ มันก็ยังไม่จบยังไม่เลิก เนาะ นี่คือคนรักเก่า อยากเล่าให้คุณฟังนะคะมาเดี๋ยวเราดูกันว่า ข้อความที่เขาอยากจะพูดอยากจะบอกกับคุณนะคะ เขาอยากจะฝากข้อความอะไรมาบอกกับคุณ10 ใบข้อความจากคนรักเก่า คนคุยเก่า ความสัมพันธ์เก่า อยากพูด อยากเล่าอะไร ว้าว 7 ถ้วย ขยายไป ขยายไป คุณก็ยังเป็นคนที่เขาฝันถึงตลอดเวลา แม้ตื่นขึ้นมา ความฝันนั้น คุณกับเขาจะไม่ได้อยู่ใกล้กัน คุณกับเขาอยู่ไกลกันมาก เขาอยากจะเจอคุณ แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงดี เขาอยากจะใช้ชีวิตคู่อยู่กับคุณ เขาได้แต่เฝ้าคิดถึงคุณตลอดเวลา แม้เขาจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานอำนาจวาสนามากแค่ไหน แต่เขาไม่สามารถที่จะเดินทางมาหาคุณได้ เขาได้แต่เฝ้ารอคุณ อยู่ที่ไกลๆอยู่ในพื้นที่ของเขา เขาได้แต่เฝ้าคิดถึงวันเวลาที่เขากับคุณเคยเจอกันในครั้งนั้นตอนนั้น เขาหวังว่าอนาคตข้างหน้าของเขาจะได้พบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่ง คุณเป็นคนที่อยู่ในใจเขาตลอดมา และตลอดไปนะคะ เขาก็ยังหวังว่าเขาจะได้พบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือข้อความจากเขานะคะ ก็พร่ำเพ้อพรรณนาถึงคุณณตอนนี้เวลานี้นะคะ แม้คุณจะอยู่ในชีวิตของเขาในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นไปไม่ได้ แต่เขาก็ยังให้คุณอยู่ในหัวใจของเขาตลอดไปนะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ